ปลูกกิ่งตอนผักหวานป่าให้รอดตายควรเริ่มจากอะไร
สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเนี่ยฮะ แปลงกิ่งตอนที่เราจะทำการลงแปลงนี้กันนะครับ นี่คือเราลงพี่เลี้ยงล่วงหน้าไปแล้วฮะ ตอนนี้พี่เลี้ยงเรา ได้เกือบสองเดือนละ เห็นไหมฮะ มีทั้งมะขามเทศมีทั้งแคนะครับผมตามผังที่ผมเคย โพสต์ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูเลยนะ เห็นไหมฮะ แคที่ระยะสองคูณสองเมตรนะฮะผมแล้วก็มะขามเทศที่ระยะ หกคูณหกนะครับผมเห็นไหมฮะเนี่ยฮะมะขามเทศ นี่ฮะ นับไปเลยฮะช่องละสองเมตรสองเมตรเนาะนี่ฮะ นะครับแปลงนี้จะเป็น อ่ากิ่งตอนทั้งหมดนะนี่เราลงแคไปละ สองเดือนแคก็เกือบถึงอกละ นี่ฮะ นี่ฮะอันนี้เนาะ ระบบน้ำที่ใช้ตอนนี้ก็เป็นอ่า พี อี อยู่เนาะ พี อี ใส่หัว น้ำที่สามารถปรับแรงดันได้เนาะ นี่ฮะ นี่ครับหัวจะเป็นแบบนี้นะ ใช้ไปก่อนฮะนี่ฮะ ตอนนี้ให้เฉพาะ ต้นแคนะครับตอนนี้เปิดให้เฉพาะพี่เลี้ยงอย่างเดียวเห็นไหมครับ นี่ฮะ ประมาณหนึ่งไร่นะครับผมอันนี้จะลงกิ่งตอนทั้งหมดเนาะเดี๋ยวมาตาม อัปเดตกันนะครับว่าจะเริ่มปลูกเมื่อไหร่เนาะเริ่มลงกิ่งตอนเมื่อไหร่ดีโอเค